การค้นหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของเอกภพรอบตัว ได้นำพวกเราจากอะตอมและควาร์กขนาดที่เล็กจิ๋วไปจนถึงกาแล็กซี่อันไกลแสนไกลนอกพิภพเลยนะครับ การค้นพบล่าสุดของเรา คือผลของความพยายามหลายร้อยปี โดยบรรดานักวิทยาศาสตร์ทั้งชายและหญิงจำนวนมากมายนับแต่การค้นพบของเซอร์ไอแซคนิวตันและไมเคิลฟาราเดย์นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพลังธรรมชาติพื้นฐานมีอยู่สองแบบ แต่พอถึงศตวรรษที่ 20 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่ายังมีอีกสองพลังที่มีส่วนสำคัญ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าพลังนิวเคลียร์ สิ่งที่ทำให้เรามีพลังพื้นฐานของธรรมชาติ 4 ประการ
พลังแต่ละด้าน
มีพลังแม่เหล็กไฟฟ้า มีพลังอ่อน และพลังแรง แล้วคุณยังมีอะไรอีกครับ
เรารู้แล้วว่าพลังควอนตัมสามารถสรุปได้ในสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองมาตรฐานทฤษฎีที่น่าเกลียดที่สุดทางวิทยาศาสตร์
มันอาจเป็นทฤษฎี
แต่ก็ประสบความสำเร็จมากในระดับซับอะตอมิกนะครับ ผมอยากจะการของไอน์สไตน์สองอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นพร้อมกัน มันมีชื่อเรียกว่าทฤษฎีรวมทุกสิ่ง ทฤษฎีที่จะรวมทั้งสี่พลังให้เป็นหนึ่งยอดพลังที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกาลเวลา